ทางคณะรัฐมนตรีครับไฟเขียวสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพและสินเชื่อ ซื้อซ่อมและสร้างเพื่อที่อยู่อาศัยวงเงินรวม เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผยครับภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับว่าคณะรัฐมนตรีครับได้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอเข้ามาจำนวนสองเรื่องครับได้แก่โครงการแยกบัญชีมาตรการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพของธนาคารออมสินเป็นบัญชีธุรกรรมนโยบายรัฐวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับสินเชื่อต่อรายไม่เกิน ห้าหมื่น บาทโดยมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือน โดยนายเผ่าภูมิครับเล่าว่าแม้จะสูงกว่าสินเชื่อในระบบปกตินะครับแต่ต่ำกว่าสินเชื่อนอกระบบอย่างแน่นอนครับซึ่งเหตุผลที่ต้องการให้ประชาชนใช้สินเชื่อก้อนนี้นะครับเพื่อที่จะไปชดเชยกับสินเชื่อนอกระบบทางนี้ครับสามารถยื่นขอสินเชื่อและจัดทำนิติกรรมสัญญาได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือไปจนกว่าจะครบวงเงินของโครงการครับสำหรับอีกมาตรการหนึ่งนะครับที่ทางคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการอนุมัติเช่นเดียวกันครับก็คือมาตรการสินเชื่อซื้อแต่งซ่อมสร้างบ้านครับของธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับโดยเกิดขึ้นนะครับจากการที่มาตรการอสังหาริมทรัพย์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมคือสินสินเชื่อ Happy Home Happy Life ครับถูกใช้เต็มวงเงินซึ่งการออกมาตรการที่ผ่านมานะครับชี้ให้เห็นได้ครับว่าประชาชนมีความต้องการในสินเชื่อในภาคอสังหาริมทรัพย์สูงนะครับดังนั้นครับกระทรวงการคลังจึงได้เห็นความจำเป็นที่เกิดขึ้นจึงได้ต่อยอดครับนโยบายนี้เพิ่มเติมโดยแบ่งเป็นสองมาตรการสินเชื่อได้แก่นะครับสินเชื่อซื้อกับสร้างเพื่อสนับสนุนให้ประชาชนนะครับมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองหรือซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัยสำหรับยอดวงเงินนะครับที่จะใช้ในโครงการนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งสินเชื่อต่อรายนะครับไม่เกิน สาม ล้านบาทและอัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้านะครับอยู่ที่ร้อยละสามต่อปีครับ
ค่ะในส่วนของสินเชื่อนะคะเรื่องของการซ่อมแต่งแล้วก็มาตรการด้านสินเชื่อเพื่อที่จะสนับสนุนให้ลูกค้าเดิมของธอสที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้สามารถที่จะกู้เพิ่มหรือว่าต่อเติมหรือว่าซ่อมแซมอาคารหรือเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องได้แล้วก็เป็นประโยชน์ในการที่จะสร้างที่อยู่อาศัยนะคะด้วยวงเงินอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทสินเชื่อต่อรายนั่นเองก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ก็คงที่ร้อยละหนึ่งต่อปีนั่นเองโดยสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันถัดไปหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบหรือว่าจนกว่าธอสจะให้สินเชื่อตามกรอบวงเงินของมาตรการสินเชื่อซ่อมแต่งแล้วนะคะทั้งนี้ธอสสามารถที่จะพิจารณาปรับเปลี่ยนระยะเวลาดำเนินมาตรการสินเชื่อซ่อมแต่งได้ตามความเหมาะสมนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะติดต่อขอรับสินเชื่อแล้วก็ข้อมูลได้ที่ธนาคารออมสินก็โทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ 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 หรือว่าสายด่วน หนึ่ง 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 ห้า นั่นเองธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็โทรไปได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 นั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะ
อืม ครับ
ลองโทรไปสอบถามดูก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็เปิดโอกาสให้กับคนที่อาจจะยังไม่มีบ้านหรือว่าอยากจะต่อเติมหรือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนด้วย
อืม ครับ ใช่ครับก็สามารถติดต่อได้ทั้งธนาคารออมสิน และก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนะครับ